วันนี้ Sneakout Rider หนีเมียเที่ยวนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะไปเที่ยวที่ลพบุรีนะครับ แล้วก็จะไปทำบุญไปช่วยพระ ทำวัดนะครับ แล้วก็ เอาหน้ากากไปถวายสังฆทานด้วยนะครับ ก็ ตื่นตั้งแต่ตีห้าครึ่งเตรียมตัวจะออกหกโมงนะฮะพอดีเกิดอุบัติเหตุ อยู่ดียางก็รั่วทั้งนั้นท่านผู้ชมใครจะไปรู้โหปั๊บยางรั่ว ไปกัน เอาละครับตอนนี้เราก็มาถึงที่ สระบุรีที่จะไปลพบุรีแล้วนะครับ <coughs> อ่าตอนนี้ก็ถึงแยกอะไรนะ ที่ตรงไปนี่นะครับจะไปเส้นเพชรไปเพชรบูรณ์นะครับเมื่อกี้แยกซ้ายมือเราจะไปพระพุทธบาทนะครับเข้าลพบุรีก็ได้นะฮะ แต่เรามาเส้นนี้นะครับเส้นไปเพชรบูรณ์ เพื่อที่จะไปทางวัดเจริญธรรมตรงเขื่อนป่าสักนะครับก็อากาศ ร้อนนะครับ วันนี้ก็มีแดดเนาะแต่เพิ่งจะมาเจอร่มเนี่ยมีก้อนเมฆข้างบน ดูได้ว่า ไม่รู้ว่าฝนตกไหมฮะ <laughs> เมื่อคืนฝนตก โอ้กว่าจะได้ออกมาจากบ้านมาก็สิบโมง โอ้ชั่วโมงครึ่งนะ โอ้ยพุทธบาท ระเบิดเขา หินปูน
อ๋อแยกไม่น่ายังไม่ถึง <laughs> ขอบคุณครับ
โอ้ท่านผู้ชม สวยอ่ะ ดูดิ นี่ฝั่งซ้ายเนี่ยป่ามันนะครับ ฝั่งขวาก็ป่ามันนะครับ เราเลี้ยวเข้าซอยนะครับท่านผู้ชมตอนนี้เรามาด้านหลังนะครับเข้าวัดเจริญธรรมนะมาด้านหลังด้านหน้าจะเป็นทางลาดยางนะครับ ให้เรามาทางลัด นี่ฮะตัววัดอยู่ตรงนี้นะครับท่านผู้ชมขวามือเรานี่นะครับ โอ้โหเขื่อนป่าสักน่าจะอยู่ด้านนู้นนะครับท่านผู้ชม นี่ฮะอยู่ขวามือเรานี่นะครับวัดเจริญธรรมนะครับ เข้ามาด้านหน้านี่นะท่านผู้ชมมีลาดยางเลย ไม่รู้อาจารย์ว่าหรืออาจารย์อยู่ไหม พระ ใช่วัดนี้เหรอ วิวยังสวย
มือเราจะก่อหัวใจเราจะเกี่ยวประสานกลมเกลียวศาสตร์พระราชา แผ่นดินทองพืชผลนานากสิกรรมรักฟ้ารักดิน
เรามีนี่ครับ โอ้มีกางเต็นท์ด้วยตอนนี้ก็ ที่อยู่ตรงนี้ สวัสดีครับ อ่าเดี๋ยวผมพาไปดูนะท่านผู้ชมก็มีกลุ่มพี่ๆนะ เนี่ย โอเค นะท่านผู้ชม ดูวิวเดี๋ยวผมพาท่านผู้ชมดูวิวนะสวยมากท่านผู้ชม ฟึบ
สวยจัดอะท่านผู้ชม
มีคนกางเต็นท์ตรงนู้นนะครับเดี๋ยวจะมาดูเราก็จะอาจจะมากางกับเขานะ
มีที่จอดรถนะครับท่านผู้ชม แล้วก็มีร้านค้า นี่ ของขาย ป้าที่ขายถึงกี่โมงอะครับ
ฮะ
ขายถึงกี่โมงฮะ
ทุ่มทุ่มหนึ่งจ้ะ
อ๋อ ทุ่มหนึ่ง
ค่ะหกโมงครึ่งทุ่มหนึ่งเนี่ยจ้ะ
มีเครื่องดื่มอาหารตามสั่งนะครับท่านผู้ชม ป้าบอกว่าปิดทุ่มหนึ่ง
วันวันธรรมดาอ่าเสาร์อาทิตย์เปิดตีสี่ครึ่งค่ะ
เปิดตีสี่ครึ่ง
ค่ะเสาร์วันอาทิตย์เปิดตีสี่ครึ่งวันธรรมดา วันธรรมดาเปิดสองโมงเช้า
อ๋อ
ปิดหกโมงเย็น
ครับ
ค่ะ
เนาะ โอเค
เปิดทุกวันค่ะ
เปิดทุกวันนะครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมที่ใดท่านที่มาก็ ไม่ต้องกลัวอดนะครับ ข้างบน มีป้า ขาย ให้เราอิ่มท้องแน่นอน
ร้านป้าปุ้ยค่ะ
ครับ ร้านป้าปุ้ยนะครับท่านผู้ชมฝากด้วย
ค่ะ ถ้าฝนตกเย็นนี้พรุ่งนี้เช้าก็จะเจอหมอก
<laughs> ครับอ่า เห็นนะฮะ ถ้าคืนนี้ฝนตกพรุ่งนี้เช้ามีหมอกนะครับท่านผู้ชม ก็ช่วงนี้ คนจะน้อยหน่อย ก็เป็นโอกาสที่ดี ที่เราจะได้ ขึ้นมาเที่ยวนะครับ เพราะว่าไม่ไกลจากกรุงเทพนะครับท่านผู้ชม นี่ฮะ สงบรอบรอบ เงียบนะฮะ โอ้อากาศเย็นนะท่านผู้ชม ก็มาออกสมัครทางเต็นท์ได้ เนาะ นะครับ <laughs> นี่ฮะนักท่องเที่ยวก็หลายท่านนะครับ ก็เหมาะกับการพักผ่อนนะฮะถ่ายรูปนะฮะ ชมกับวิวเขื่อนป่าสักสวยๆนะครับผม เนาะ เดี๋ยวเรามากางเต็นท์กันเดี๋ยวเราไปดูพระอาทิตย์ตกที่ภูซับเหล็กต้องรีบไปนะครับท่านผู้ชม
โอเคเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ภูซับเหล็กนะท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมที่จะมาภูซับเหล็กนะครับมันจะมีป้ายวัดป่าพัดศรียารามนะครับเข้าไปครับ หรือว่าวัดป่าถ้ำเสือเนี่ยนะฮะอยู่ตรงข้ามกับวัด หนองแฝกเลื่อมนะครับ เนี่ยฮะเข้าไปอีกประมาณสัก ห้าถึงร้อยเมตรนะครับ <laughs> แล้วก็ จะเข้าไปนะครับเดี๋ยวเพื่อนน่าจะเป็นภูลูกนี้นะฮะ เพราะตาม จี พี เอส นะครับท่านผู้ชมเขาจะบอกให้โค้งอ้อมอ้อมลูกนี้ไปก่อนนะครับ นี่ฮะ ภูซับเหล็กอยู่ตรงนี้นะครับ ท่านผู้ชม เห็นความสวยงามไหมครับ เออ ตั้งตงานสวยงามจริงๆนะท่านผู้ชมเคยยกนิ้วให้เลยนะ โหมีเล่นพารามอเตอร์หรือเปล่าไม่รู้ว่าตรงโน้นนะท่านผู้ชมไม่รู้ว่าท่านผู้ชมมองเห็นไหม นี่ฮะเราพาไปดูถึงแล้วนะครับ เมื่อกี้ผมอ้อม <laughs> ภูซับเหล็กนะครับนี่ฮะจุดชมวิวภูซับเหล็กทางเข้านะครับท่านผู้ชม อ่าที่จอดรถก็มีนะครับ นี่ฮะรับปากจอดรถมีขนมขายนะผู้ชมไม่ต้องโกรธนะครับ นี่มีที่จอดรถด้วยนะฮะท่านผู้ชม นี่ฮะ บ้านไหนจะขึ้นตามบ้านพี่เขานี่นะครับ นี่ อ๋อพี่นี่ครับดีครับ จอดมอเตอร์ไซค์ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ภูซับเหล็กนะครับ เนี่ยจุดชมวิวขึ้นภูซับเหล็กนะครับ เข้ามาทางแคบที่ผมบอกเมื่อกี้ เดินผ่านตรงนี้นะครับขึ้นไป นะฮะ ข้างล่างก็มีน้ำมีอะไรขายนะท่านผู้ชม เนี่ยมีขนมขาย ไม่ต้องกลัวอดนะครับ แต่เรามีเป้น้ำเราจะขึ้นไปดูนะครับท่านผู้ชม
ขึ้นฟรีจอดรถฟรีนะครับท่านผู้ชม เหมือนเดินเทรล ก็ เนี่ยทางขึ้นภู เดินเรื่อยๆนะครับต้องรีบใส่หน้ากากด้วยนะ ทางแล้วทางตรงไป ชันเยอะตรงนี้ นี่ฮะนี่คือจะชันมากตรงนั้นชันน้อย ต่อไปทางนี้ ชันน้อย ถ้าชันมาก เดี๋ยวเราไปทางนี้ ถ้าชันมากครับ ไปเดี๋ยวไปเจอกันข้างบนครับท่านผู้ชม นี่ ดูดิชันมาก นี่ ขึ้นแบบอย่างนี้เลยฮะ อย่างเงี้ย เหมือนตอนที่ไปวิ่งเทรลเลย โอเค เจอกันท่านผู้ชม เขาบอกใช้ประมาณยี่สิบนาที นะถึงยอดภู เราเจอกันครับ ครับท่านผู้ชมวันนี้ก็เป็นเวลา หกโมง สี่สิบห้านะจะหนึ่งทุ่มแล้วนะท่านผู้ชม หลับขอบฟ้าแล้วนะครับ ลมเย็นมากครับท่านผู้ชม เป็นวิวภาพ สวยงาม เลยที่อันซีน แล้วครับที่ลพบุรีนะครับ สวยงามมาก ที่วัดก็ได้นะ โอเคครับท่านผู้ชมตอนนี้เราก็ได้เวลากลับครับ เดี๋ยวเราจะ ต้องไปตั้งเต็นท์กันที่เขาพระยาเดินธงอีกทีหนึ่งนะครับ คืนนี้เรานอนที่เขาพระยาเดินธงนะครับ เดี๋ยวไปหากับข้าว กับปลาทานกัน แล้วก็ กางเต็นท์นอนนะครับ โอเค ไปครับ